สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เดี๋ยว สาจะมาอ่าเหมือนกับ ขึ้นรูปภาพเก่าๆที่ยังพอมีบ้างนะคะเป็นอาหารการกินนะคะที่สาใช้ชีวิตแบบ ในเกาหลีที่กินเป็นประจำที่เหมือนกับว่าถ้าไปหมาดปุ๊บก็ต้องซื้อไอ้อย่างเงี้ยทั้งที่เราเราก็ไม่รู้หรอกนะคะทุกคนว่า อ่า เราจะทำเมนูอะไรบ้างนะคะ อ่าก็ซื้อมาก่อนเออก็เหมือนกับแบบเออเราเคยกินเนาะเรากินประจำเราก็จะเออจะซื้อจะซื้ออาหารการกินแบบนี้แล้วก็อาหารไทยอะค่ะทุกคนส่วนมากอะ ถ้าเรามีเงินอะมันก็จะได้กินหมดเลยค่ะทุกคนแต่ว่าบางครั้งเงิน มีเงินแต่ก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าบางทีของมันไม่มีนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาติดตามกันนะคะ ส่วนมากอะสาจะเน้นไก่เน้นปลาเน้นเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็ผักอะไม่เยอะเพราะว่าผักอะ จะเอามาแค่เหมือนกินกินก่อนให้ได้ประมาณสักสองวันสามวันอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า กลัวมันเปื่อยนะคะกลัวมันกลัวมันเสียกลัวมันอะไรแบบเนี้ยก็เลยเน้นเป็นเนื้อสัตว์มาแล้วก็ มาคิดเอานะคะเพราะว่าบางครั้งอ่ะของมันไม่ครบหรอกค่ะเพื่อนๆบางที วันนี้เราไปแค่หมาดเกาหลีอย่างเงี้ยอาทิตย์นี้ไม่ใช่วัน <laughs> อ่าอาทิตย์นี้นะคะเราไปแค่หมาดเกาหลีใช่ไหมเราก็จะซื้ออย่างเงี้ยแต่ส่วนมากเถ้าแก่จะพาไปทั้งสองหมาดนะคะแต่บางครั้งอ่ะหมาดหมาดคนไทยอ่ะหมาดไทยที่เราไปอ่ะบางทีของมันน้อยน้อยค่ะทุกคนมันจะมีไอ้ที่มีประจำก็ใบโหระพาใบกะเพราอะไรแบบเนี้ยคือมันน้อยนะคะมันน้อยก็เลยบางทีมีเงินก็ซื้อกินไม่ได้นะคะ <laughs> นั่นแหละบางทีต้องแบบสั่งสั่งตามเพจอะค่ะทุกคน อ่า ยังยังยังได้กินกว่านี้นะคะ อ่าก็คือ มันจะมีเพจของพี่คนไทยอะค่ะที่เขาเหมือนเปิดร้านอาหารไทยแล้วก็รับส่ง ไปรษณีย์เราโอนเงินนะคะโอนเงินแล้วก็พี่เขาก็จะส่งส่งมาให้เรานะคะ ก็ยังไงคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบนะคะอ่าสาฝากให้ทุกคนอะช่วยกดติดตามสาหน่อยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอให้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ อ่าสาก็ทำด้วยความตั้งใจนะคะทุกคนเดี๋ยวสัญญาค่ะว่า อ่าจะปรับปรุงนะคะแล้วก็จะพยายามศึกษาเรื่องการตัดวิดีโอดูนะคะเดี๋ยว ถ้าจำเป็นก็อาจจะต้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เพื่อที่ จะมาถ่ายคลิปโดยเฉพาะนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนอ่าอยากมาแชร์ประสบการณ์กันเนาะว่าตอนสาอยู่เกาหลีอะสากินอะไรยังไงอาหารการกินยังไงคือสาไม่ไม่รับกับข้าวเกาหลีของซาจังนิมนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรากินแล้วเราไม่มีแรง มันไม่มีรสชาติ <laughs> คือแบบต้มถั่วงอก แกงกิมจิใส่หมูสามชั้นอะไรแบบเนี้ย คือมันกินได้ค่ะทุกคนกินได้ แต่ว่านานๆทีกินอร่อย กินทุกวันมันก็เหมือนมันไม่อร่อย <laughs> นะคะทุกคน ก็คือสาเออ ก็เลยบอกสจังนิมว่า เดี๋ยวอ่าขอทำกับข้าวเองอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องสั่งอาหารมาเพื่อ เพราะว่าซาจังนิมอ่ะเขาจะมีร้านอาหารประจำที่มาส่งกับข้าวให้เขาที่โรงงานนะคะ ก็มีคนจีนที่เขาไม่ทำกับข้าวเลย เขาจะกินข้าวกับเถ้าแก่นะคะ แต่เขาก็จะไม่ได้รับ อ่าค่ากับข้าวนะคะ แต่เหมือนสากับแฟนอ่ะรับคนละแสนห้าวอน สองคนก็จะได้สามแสน ก็ช่วยกับข้าวได้ครึ่งเดือนอยู่นะคะสามแสนวอน เพราะว่าส่วนมากสาเน้นเครื่องปรุงไทย เครื่องปรุงไทยหมดเลยทุกคน ตั้งแต่รสดียันอะไรอ่ะ คือ ซอสบางตัวของเกาหลีมันก็มาทดแทนได้ แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักศึกษาไงทุกคน เรา เรา เรายังแบบติดของไทยอ่ะ เออ รู้สึกว่าอยากกินของไทยอ่ะ มันเลยค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ถ้าบางคนมีพี่ๆหลายคนเลยที่เขาว่าเขาเอามาทำเป็นเทียบกันนะคะ ระหว่าง ซีอิ๊วขาวบ้านเรากับซีอิ๊วขาวเกาหลีว่า อันไหนเป็นอันไหนแล้วก็ สามารถที่จะทดแทนหรือว่าใกล้เคียงกันนะคะ อ่ารสดี ที่ซาจังนิมซื้อมาให้สาค่ะ เหมือนครั้งเหมือนมันจะมีแบบ เป็นรอบประมาณอะไรของเขารอบของเครดิตบัตรเครดิต แกนะคะ แกก็จะได้เหมือนไปแลกซื้ออะไรมาในราคาพิเศษ แกก็ไปซื้อของมาให้ลูกน้อง บางทีก็น้ำมันรสดีซื้อมาหลายๆอย่างน้ำตาลเกลือพริกไทย อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเอามาให้ลูกน้องแบ่งกันใช้คือเป็นครัวกลางนะคะ แกน่ารักมากนะคะเถ้าแก่คนนี้สาเองถ้ารอบหน้าได้ไป ก็ยังอยากไปทำงานกับแกนะ แต่ว่า ต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า มันเป็นโรงงานพลาสติกเนาะทุกคนแล้วมันอาจจะส่งผลกับเราระยะยาวนะคะ เหมือนวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้เป็นอะไร แต่วันหน้าเราก็ไม่รู้ใช่ไหม ถ้าถ้าได้บินกลับไปแล้วผ่านตม.นะคะ คือความกตัญญูเราเราอยากอยู่กับแกนะ อยู่กับแกก็สบายใจดีค่ะทุกคน แต่เราก็ค่อยดูเนาะ ถ้ามันเจอที่ดีกว่าหรือยังไงเราก็ค่อยว่ากันอีกที มันยังอีกยาวนานค่ะเรื่องนี้เนาะ มันยังอีกยาวไกลเลย ไม่รู้ว่าจะเดินทางอะไรยังไงได้ตอนไหนนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน สาก็พอมีภาพที่หลงเหลือ คือตอนนั้นก็ไม่คิดหรอกว่าตัวเองจะมาทำ YouTube ไม่อย่างนั้นจะถ่ายวิธีการทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยลงลงแล้ว เพราะว่าเถ้าแก่กับสาจะไม่ไม่เคยดุไม่เคยด่าไม่เคยว่าเลยนะทุกคน คือเราทำอะไรก็ได้แต่ให้งานมันเสร็จ แบบนั้นอะเออ ต่อให้เราตั้งขาตั้งกล้องเขาก็ไม่ได้อะไรนะคะ คือแบบเออแอบถ่ายนิดๆหน่อยๆหรือว่าถ่ายแบบเจตนาเลยเหมือนเวลาไปกินเลี้ยงกินอะไรกันก็ อ่าเถ้าแก่ไม่เคยว่าอะไรนะคะ คือแกก็เต็มที่กับเรา คือคนเกาหลีอะเวลางานก็คืองานเวลาเรา ไปเที่ยวกันเราก็ จะเป็นกันอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ เจียมตัวเองนะคะว่า เขาเป็นเถ้าแก่เรานะคะ แต่ว่าแก ไม่เลย เดินกอดคอด้วยซ้ำไป อืม กอดแบบ แกกันเองมากนะคะทุกคน แม้แต่กระทั่งของกินบางที แกอาจจะซื้อกับบัตรเครดิตใช่ไหม แล้วก็มาเอาเงินสด หรือไม่ก็บางทีก็หักกับค่ากับข้าวที่เป็นสามแสนวอนนั้นน่ะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะ เพราะว่าสาไม่ค่อยพกเงิน เงินสด นอกจากว่าเป็นค่ากับข้าว เออ แล้วทีเนี้ย แกก็เอาบัตรเครดิตแกรูดก่อน บางทีขนมปังหรืออะไรเงี้ย แกก็ซื้อให้กินนะ แกก็ไม่ได้เอาเงินนะคะ เออ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ อ่า สาอยากอัด วิถีชีวิต แต่ละวันของสาตอนแต่ว่าไม่รู้ว่า
นะคะทุกคนที่
จะจะมีเวลามานั่งตัดต่อแบบนั้นขนาดนั้นไหม แต่จะลองพยายามดูนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยไปชมกันเลยนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไง นะคะ อาหารการกิน ที่เกาหลีนะคะ ทุกคนสวัส ไม่ไม่สวัสดีก่อนนะคะ <laughs> สาลืม ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนนี่คือของที่ หนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่คือซ้อนทับกันแบบ ข้างล่างอะค่ะ จะเป็นเนื้อสัตว์หมดเลย ไก่ไก่นี่สาจะซื้ออาทิตย์ละสามตัวนะคะ อ่า ปลาอีกสามแพ็คนะคะ แล้วก็ไอที่เป็นแพ็คสีขาวๆนะคะอันนั้นจะเป็นปลาหมึกแช่แข็งนะคะ ปลาหมึกแช่แข็งนี้แพงอยู่นะคะทุกคนหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยวอน หรือว่าหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยวอนนะคะ แต่ว่ากินกินคือพวกสาชอบกินอาหารทะเลอยู่แล้วนะคะ อ่า ก็โอเคนะคะทุกคนเอามา แก้ขัดได้ค่ะ ก็ไม่ได้แตกต่างกับของสดอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ แล้วก็จะมีหัวกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็ถุงสีฟ้านั้นก็ขาดไม่ได้เลยเหมือนกันค่ะ เห็ดนะคะ แล้วก็ ข้างในรังนะคะ จะเป็นขนมที่แฟนชอบกินมาก มันเป็นคุกกี้นิ่มค่ะทุกคน คุกกี้นิ่ม ช็อกโกแลตชิพนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มที่ต้องซื้อมาอาทิตย์ละครั้ง อันนี้คือสองวันสามวันมันก็หมดแล้วอะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนเห็ด อ่า สี่พันเก้าร้อย กว่าวอนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ตีว่า ห้าพัน วอนเนาะ ก็ประมาณเกือบร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าเห็ดเนี่ย มันเก็บได้นานค่ะทุกคน เก็บได้นานนะคะ ที่สาซื้อมาเพราะนะ อ่า แล้วก็บรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีก็จะเอามาประจำเหมือนกันนะคะ เพราะก็ค่อนข้างที่จะเก็บได้สองวันสามวันก็ยังโอเคอยู่ เห็ดนี้สาจะชอบเอาไปผัดใส่เครื่องแกง ต้มยำ ผัดน้ำมันหอย เป็นเห็ดที่ ไม่มีกลิ่นนะคะ ปกติสาจะกินเห็ดยากมากนะคะทุกคน คือเป็นคนที่กินเห็ดยากอะ ถ้าแบบเห็ดนางฟ้า เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนู จะกินได้แค่นี้ค่ะ คือไม่ค่อยกินเห็ด แล้วก็ลองมาเปิดใจกินเห็ดนี้ อ่า พี่คนเก่าเขาทำให้กิน เป็นต้มยำเนาะ เออ แกบอกว่าอันนี้อ่ะพี่ซื้อมาประจำ เอามาผัดเครื่องแกงแดง เอามาผัดใส่ไก่ ผัดใส่ปลาหมึก นะคะ เราก็เออโอเคนะพี่มันเออมันอร่อยจริงๆ ก็เลยซื้อมาตลอดนะคะ ค่ะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศเนาะ สี่ลูก สี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ก็เกือบ ห้าพัน วอนอีกนะคะ ก็เกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอยู่ดีนะคะ คืออันเนี้ยคือชอบเอามาเจียวไข่ใส่มะเขือเทศ คือไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ อ่า บางทีก็ทำใส่ส้มตำ ใส่ยำ แต่ว่าเอาจริงๆมะเขือเทศเกาหลีไม่อร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ ความหวานความฉ่ำมันไม่ได้เหมือนของไทยนะคะ คือของเขาอ่ะบ้านเขามันจะลูกใหญ่มาก แล้วก็จะแข็งกว่ามะเขือเทศบ้านเรานะคะ คือสารู้สึกว่ามะเขือเทศบ้านเราอ่ะ ถ้ากินกินสดสดกินเล่นๆอ่ะ เพราะสาเป็นคนชอบกินมะเขือเทศเนาะทุกคน มันจะฉ่ำแล้วมันจะหวานนะคะ เนื้อมันจะนิ่มๆ แต่ของเกาหลีอ่ะสาลองกินดูแล้วแบบสดทุกคนไม่อร่อยเลยนะคะ ไม่ค่อยมีความหวานทุกคน แล้วเนื้อข้างในอ่ะมันจะกระด้างแข็งๆหน่อยนะคะ มันกินแบบ ด้านๆนะคะ แข็งๆด้านๆฝ่อๆหน่อย เออ ไม่อร่อยนะ แต่ว่าต้องกินค่ะทุกคน ซื้อของไทยหมดอย่างเดียวก็ไม่ได้ อันนี้จะเป็นหอยแครงเกาหลีนะคะ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ วอน อันเนี้ย ทุกอาทิตย์ต้องมีตลอด เอามากินเป็นลวกจิ้มอะค่ะ ลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ คือแฟนชอบมาก สาเองก็ชอบ เราสองคนเป็นคนที่ชอบกินของทะเลอยู่แล้ว อ่า อันเนี้ย ก็ สามพันสี่ร้อย กว่าวอนก็ไม่แพงนะคะ อันเนี้ยคือทุกอาทิตย์ต้องมีหิ้วมานะคะ หิ้วซื้อแบบตลอดเลย เอามาผัด นะคะ เอามาแกงกะทิได้ แต่ส่วนมากสาจะเอามาต้มมาลวก แล้วก็กินกับ ไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเรานะคะ คืออร่อยมากทุกคนสดด้วยนะคะ อาหารเกาหลีที่เป็นแพ็คๆอย่างเงี้ยจะสดมากเลยทุกคน หวานมากค่ะ อันนี้คือโซกึมเกลือนะคะ เกลือ และไอ้ที่เป็นจุกๆๆๆห้าหกอันตรงนั้นอ่ะเป็นฟักทอง เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้อีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนปลาเห็นไหม อาทิตย์เนี้ยสาซื้อมาสองแพ็คนะคะ ก็คือเอามาทอดมันเป็นปลาที่ปรุงรสไว้แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีภาพใหญ่ให้ดูไหมนะปลา เนี่ยเกลือบ้านเขาห่อใหญ่มากเลยอ่ะห่อละหนึ่งกิโลทุกคนกินจนลืมอะค่ะ จนสากลับกลับกลับมาไทยอ่ะยังเหลืออีกเป็นห่อเลยอะแบบใช้ใช้แบบโอ้โหไม่รู้จะใช้ยังไงให้มันหมดนะทุกคน เออสาสาทิ้งของล่าสุดไปอ่ะทุกคนที่ซื้อของมานะแล้วตอนนั้นยังไม่คิดว่าตัวเองจะกลับนะ ก็ให้พี่ที่ชื่อแม่โอ๋อะไรค่ะ ของอ่ะสาซื้อมาสามแสนกว่าวอนเลยนะสาก็ให้แกไปหมดเลยให้ฟรีๆเลย แล้วนี่ก็คือนมช็อกโกแลตที่อร่อยมากนะคะทุกคนใครอยู่เกาหลีไปซื้อมากินนะคะ คือแบบโคตรอร่อยอ่ะ คือเป็นนมช็อกโกแลตที่แบบช็อกโกแลตจริงๆทุกคนคือทุกอาทิตย์ทุก week อ่าทุกอาทิตย์ต้องได้ซื้อมานะคะ อย่างต่ำแล้วก็ประมาณสี่กล่อง แต่ถ้าพอหมดหน้าโรงงานสามันมี จี ยี่สิบห้า ที่เหมือนเซเว่นนะคะเหมือนเซเว่นบ้านเราอะเนาะก็สาก็จะเดินออกไปซื้อมากิน เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะสาก็อยากกินก็เดินข้ามไปซื้อมาแล้วก็กลับเข้าโรงงานอย่างเงี้ยค่ะ อร่อย อร่อยทุกคน อันนี้คือมีสตรอเบอรี่ มีแคนตาลูปหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไอ้เขียวๆนั่นแล้วก็กล้วยสำหรับคนชอบกินอะไรที่เป็นกลิ่นกล้วยๆอ่ะ มันก็จะอร่อยสำหรับเขานะคะ แต่ว่าสำหรับสา คือกลิ่นกล้วยหอมอะค่ะทุกคน แต่ว่าสาไม่ไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นกลิ่นกล้วย <laughs> สักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าแล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วย ทุกคนลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ใครที่อยู่ในเกาหลีเนาะอ่า น้ำพริกแกงเผ็ด คือสาต้องซื้อทิ้งไว้ คือเครื่องแกงอ่ะมีครบเลยนะทุกคน มีเครื่องแกงเขียวหวาน เครื่องแกงเผ็ด เครื่องแกงใต้ เครื่องแกงคั่วกลิ้ง มีแบบครบหมดทุกอย่าง คืออยากจะทำอะไรกินอ่ะ เออ เปิดตู้ออกมานี่แบบปึ้ง เหมือนอยู่ประเทศไทยเลยค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะ คือเราซื้อไว้เพราะเราไม่รู้ว่าเราอยากกินอะไรวันไหนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนสาก็ซื้อซื้อมา เก็บเก็บไว้ได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็เอ่ออาทิตย์หน้าเราก็ไม่ต้องซื้อแล้วอะไรอย่างงี้เนาะเนี่ย อ่าพริกแกงเผ็ดอะสาลองสาลองหลายหลายคนแล้วนะคะทุกคน เออลองหาลอง <laughs> โอ้ยลูกเสียงดัง มีหลายยี่ห้อ เออ โลโบก็อร่อยนะคะ แต่ว่าที่สาชอบสาจะชอบอันนี้ค่ะ ตาน้ำใจเนี่ย โอเคเลยคือกินกินประจำนะคะ นี่ก็เป็นกะหล่ำปี แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหัวดอกผักกาดอะค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นขนมปังปอน แล้วก็ถั่ว ถั่วนี่ซื้อทีแบบแพ็คหนึ่งสามถุงอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นอะไรที่ชอบกินอะ ถั่วนี่อร่อยมาก ใครที่อยู่เกาหลีก็ลองไปซื้อกินนะคะ อีถั่วถุงสีฟ้าๆ อร่อยค่ะทุกคน คล้ายๆโกแก่บ้านเราเลย แต่ว่าจะมันกว่าเม็ดใหญ่กว่านะคะ ก็คือรู้สึกว่าคุณคุณภาพถั่วเขาจะดีกว่านะคะ อร่อยกว่า แล้วก็เหมือนไอตัวแป้งที่เคลือบถั่วค่ะ เหมือนมันจะถึงกะทินะ อร่อยค่ะทุกคน ลอง ลองไปหาซื้อกินกันดูนะคะ แล้วก็ขนมปังก็จะซื้อทุกอาทิตย์เหมือนกัน เพราะว่าบางครั้งอ่ะ หิวตอนกลางวันหิวตอนเที่ยงกินข้าวอิ่มแล้วก็ทำแซนด์วิชขึ้นไปกินที่หน้างานนะคะ เพราะว่าบางทีเราหิวจุกจิกจุกจิกวันไหนทำงานเหนื่อยๆก็ทาแยมสตรอเบอรี่ขึ้นไปแล้วก็ใส่ถุงห่อขึ้นไปกินนะคะกับแฟน อ่า อีกหนึ่ง item ที่ขาดไม่ได้เลยทุกอาทิตย์ก็คือบรอกโคลีที่สาบอกได้เกริ่นไปแล้วเนาะ อ่า หัว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งพัน วอนก็สามสิบกว่าบาทค่ะ หัวนี้ก็ไม่แพงนะคะ เออ อันนี้คือสาตีแบบเรทสูงแล้วนะเนี่ย สามสิบกว่าบาทอะนะคะ เนี่ย สองตัวนั้นอะไก่สามตัวกับบรอกโคลีที่บรอกโคลีวางพับอยู่ถุงหัวหัวสีเหลืองแล้วก็ข้างหน้านี้ค่ะ ทั้งหมดสามแพ็ค เพราะว่าสาจะเน้นไก่เน้นปลาเน้นหอยเน้นบอกแล้วว่าเน้นของสดๆนะคะ หมูอยู่ข้างล่างโดนทับอยู่ข้างล่างไม่ได้ถ่ายไว้ หมูก็จะสามแพ็คเหมือนกันเหมือนกันเลยกับไก่นะคะ คือสากับแฟนกินแบบคุ้มมากๆนะทุกคนกินแบบ <laughs> กินแบบสมกับเท่าแก่จ่ายสามแสนวอนจริงๆนะคะ กินแบบไม่ได้เราไม่ได้ประหยัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะปลาหมึกเห็นไหมทุกคนปลาหมึกอย่างเงี้ยโอเคนะ ทุกคนใครอยู่ในเกาหลี ไปซื้อมากินได้เลยค่ะ ก็คือ เอาออกมาละลายแล้วเราก็เอามีดอะค่ะ แงะแงะขึ้นแงะขึ้น หรือว่าใครจะปล่อยให้ละลายเลยก็ได้นะ แล้วก็มาแบ่งใส่ถุงไว้แต่สาจะมาหักไว้นะคะ แล้วก็ค่อยทำอาหาร ไปอาบน้ำอะไรเสร็จอะไรก็นี่ แล้วก็หัวเนี่ยจะแพงกว่าบรอกโคลีนะคะทุกคน สองพันสี่ร้อยวอน สองพันสี่ร้อยวอนก็พันหนึ่งสามสิบบาทก็หกสิบกว่าบาท แพงแพงกว่าบรอกโคลีนะคะ แล้วก็มีแครอท แครอทนี่เก้าร้อยกว่าวอนไหมอ่ะ มองเลขไม่ชัดแล้วอ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบวอน ก็ไม่ถึงสามสิบบาท อันนี้ก็เป็นหนึ่ง item ที่จะต้องเอามานะคะทุกคน เอามาผัดผัดรวมใส่ปลาหมึก เอามาผัดผักรวมใส่กุ้ง อะไรอย่างเงี้ย มันก็วนเวียนกันอยู่แค่นี้ค่ะทุกคน ส่วนผลไม้นะคะ อ่า ที่สาจะซื้อมานะคะ กินก็จะเป็นสตรอเบอรี่ เพราะสตรอเบอไอ้โทษนะคะทุกคน สตรอเบอรี่บ้านเขาค่อนข้างที่จะมีราคาถูกนะคะ แล้วก็รสชาติค่อนข้างที่จะดี หวาน ลูกใหญ่ คือรู้สึกว่าซื้อแล้วคุ้มราคา แล้วก็อีกหนึ่งผลไม้ที่สาชอบซื้อมากินก็คือแอปเปิลแต่ว่าพอดีว่ามันเราเหมือนอย่างที่บอกอะค่ะ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำ YouTube ตอนแรก ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายหมด ไม่ได้ได้ถ่ายครบไงทุกคน เออ ก็เลยเนี่ย บางทีเออลูกใหญ่อยากถ่ายลงเฟซ มันก็เลยถ่ายไอ้ที่อยากจะโชว์เฉยๆอะเนาะ เออว่าอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าอุ้ยสตรอเบอรี่เกาหลีใหญ่นะ นี่ทุกคนดูนะคะ คือครึ่งฝ่ามืออะทุกคนแบบอ้ายใจละลายกับสตรอเบอรี่คือแบบหักห้ามใจไม่ได้ ในการที่จะไม่หยิบมา หยิบมาทุกครั้งที่เข้ามาร์ทคือไม่ต้องจิ้มพริกเกลือไม่ต้องจิ้มอะไรทั้งนั้นค่ะทุกคน คือกัดแล้วกินเลย อร่อยมากทุกคนแบบ ใครไปเกาหลีต้องได้กินนะคะ สตรอเบอรี่บ้านเขาอร่อยหวานลูกใหญ่ฉ่ำน้ำนะคะ เออ ก็คืออ่าอย่างหนึ่งสาก็ไม่ถ่ายไม่ได้ถ่ายรู้สึกว่าอาทิตย์นั้นจะไม่ได้ซื้อแหละสาจะซื้อสับปะรดด้วยแล้วก็อ่ากล้วยหอม ซื้อเป็นประจำเพราะว่ามันจะอิ่มท้อง บางทีเราอ่าประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสาม หิวค่ะทุกคน ก็ลงมาเอากล้วยกันลงอ่ากับแฟนเนาะมากินกัน เอาขึ้นไปกินที่หน้างานเลยค่ะทุกคนก็คือ อ่าสองสามลูกสองลูกสามลูกเราก็กินได้แล้วกับแฟนแล้วที่เกาหลีอ่ะมันจะขายแบบเป็นหวีถูกมากทุกคนประมาณพันเก้าร้อยกว่าวอนนี่แหละค่ะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะรู้ว่าสองพันกว่าวอนนี่แหละเออมันราคาค่อนข้างถูกค่ะกล้วยหอมที่เกาหลีคือเหมือนคนเกาหลีเขาก็ไม่ค่อยกินกล้วยนะทุกคนเออบางทีไปถึงมาดบางทีเห็นแบบกล้วยเน่าเต็มหมดเลยอ่ะคือคนเกาหลีเหมือนน่าจะคิดไปเองนะคะความคิดเห็นส่วนตัวของสาเนาะสาคิดว่าคนเกาหลีน่าจะไม่ชอบกินกล้วยอ่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ฟักทองเกาหลี สจิงนิมบอกว่าอะไรนะอะไรบักโอบักอะไรสักอย่างไม่รู้อะภาษาเกาหลีนะเนี่ยบักโอบักเนี่ยสามประโยคเนี้ยไม่รู้ว่าเรียกถูกไม่ถูกนะคะต้องขอโทษไว้ล่วงจำไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่รู้สึกแกจะเรียกบักโอบักอะไรนี่แหละเออแล้วแกก็ชี้มันมีสามพยางค์เนี่ยบักโอบักฟักทองเกาหลีกินเหมือนฟักทองไทยทุกอย่างเลยค่ะทุกคนแต่รูปร่างมันอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะคะแกงอ่อมอร่อยมากนะคะแม่โอพี่ที่ทำงานเนี่ยเอ่อซื้อซื้อมาแล้วแกงเห็ดเผื่อนะคะแล้วแกก็แกงใส่ฟักทองเนี่ยอร่อยมากทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ต้องหยิบมาอีกเหมือนกันบางครั้งในตู้เย็นเหลืออีกสามอันนะทุกคนเพราะมันมีหกอันเนาะแพ็คนึงอ่ะ ก็ยังหยิบมาเพราะว่ามันเป็นความเคยชินที่ว่าอุ๊ยฉันเดินตรงนี้ฉันหยิบอันนี้ฉันเดินตรงนี้ฉันหยิบตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แฟนชอบมากนะคะก็คือพริกหวานลูกใหญ่ของเกาหลีหวานมาก แต่ว่ามันไม่ได้ถ่ายไว้ไงทุกคน เนี่ยค่ะ ปลา ปลาเนี่ยตอนแรกโง่มากนะสาโง่มากทุกคน <laughs> ตลกตัวเอง ไม่รู้ว่ามันปรุงรสมาแล้วไปหมักอีกตอนจะทอดโคตรเค็มเลยทีนี้อ่าซาจังนิมเดินมาด้วยแกก็บอกว่าจะปรุงทำไมมันสำเร็จรูปมาแล้วเธอทอดกินได้เลยก็หัวเราะกัน <laughs> ทุกคน นี่ก็เลยบอกว่าเอาไหมซาจังนิมฉันแบ่งให้เธอตัวนึง <laughs> ให้เธอเอาไปกินซาจัง no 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 ฉันไม่เอา <laughs> เขาบอกว่ามันกินไม่ได้เนาะพามอกโกอันแด ก็เลยแบบ เออกินแล้วมันก็เค็ม เออ เค็มจริงๆ เออ เค็มจริงๆนะคะ คือเอามาถึงเราก็ทอดได้เลยไม่คาวไม่อะไรเลยนะทุกคน เนี่ยค่ะ ไก่เกาหลีตัวใหญ่มากเลยแต่สาจำราคาไม่ได้อะทุกคน ไม่รู้ว่าไก่เกาหลีมันตัวเท่าไหร่อ่ะทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะคะ อีกหนึ่งไอเทมของกินเล่นอันนี้ของพวกเนี้ยสาจะเอาไปเก็บตู้เย็นห้องส่วนตัวในตู้คอนเทนเนอร์ตัวเองนะคะทุกคน คือสามีตู้เย็นส่วนตัวในตู้คอนเทนเนอร์ของตัวเองนะคะ คือพวกของแช่เย็นพวกนมพวกไออย่างเงี้ยที่ว่าต้องกินบนห้องอะไรเงี้ยกินแบบเผื่อหิวเล่นเล่นโทรศัพท์แล้วหิว ก็จะเอาไว้ที่ห้องกินที่ห้องเลยนะคะ เป็นไอศครีมรู้สึกว่า อันสามสิบกว่าบาทไหมอะสาจำไม่ได้อันกี่บาทอะพันห้าร้อยกว่าวอนไหมหรือว่าสองพันห้า จำไม่ได้อีกเหมือนเคย แต่ไปทุกครั้งจะซื้อมาอาทิตย์ละสี่สี่สี่อันนะคะ แบ่งกับแฟนคนละสองอันนะคะ เพราะว่าแฟนอาจจะชอบกินน้ำส้มมากกว่า เพราะว่ามันหนาว แล้วเขาอ่ะไม่ค่อยกินหรอกไอติมอ่ะ มีแต่เราเนี่ยแหละค่ะกิน อ่า น้ำส้มเขาก็ไม่แช่ตู้เย็นนะ เพราะว่ามันหนาวเขาไม่อยากกินของเย็นๆอะไรขนาดนั้นเนาะ เออ อันนี้ก็จะเป็น กิเลสของตัวเองซะมากกว่า เนี่ยค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่นี่ก็ซื้อประจำเหมือนกันนะคะทุกคน คือเหมือนกับเอามายำ เอามาอะไรอย่างเงี้ย คือก็เอามาตลอด ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมานักหนา คือสาซื้อของร้านเกาหลีนะทุกคนประมาณ สามแสนกว่าวอนนะ สาซื้ออาทิตย์หนึ่งอะ แล้วบางครั้งเครื่องปรุงไทยอีกสองแสนกว่าวอน คือสากิน กินหมดหลายบาทอยู่เนาะ ค่ากินนี้คือหมดเกือบ เจ็ดแปดแสนนะทุกคน เดือนนึง เดือนนึงอะ คือสากินเยอะกันจริงๆกับแฟนอะ เพราะว่าเราทำงานหนักนะคะ เราก็ต้องบำรุงตัวเอง เออ ใช่ค่ะทุกคน แล้วก็มันมีนม ที่เป็นกล่องสีเขียว เป็นรสจืดใหญ่ๆ อันนั้นคือสาจะซื้อจากมาร์ทมาทีละสองแพ็คอาทิตย์หนึ่งนะคะ คือเป็นคนที่ชอบกินนมมากเลยตอนอยู่ที่เกาหลีอะ คืออยากกินอะไรเราก็ซื้อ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 มาไว้นะคะ เออ คือมันไม่ได้ถ่ายมาตอนของอันเนี้ย เออ นั่นแหละ บางทีเรา กินในแบบ ที่เราอยากจะกินจริงๆไงทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้น อันนี้จะเป็นของหมาดไทย มันจะมีรังของหมาดไทยอีก แต่ว่านี่สงสัยสาจะไม่ได้ถ่ายแหละ เพราะว่ามันมีแค่วุ้นเส้นขึ้นมา เพราะว่าปกติมาม่าไทยอะไรเงี้ยสาจะซื้อมาหมดแล้ว คนอไทย รสดีไทย เครื่องปรุงไทย น้ำมันหอยเอยอะไรเอยก็สาใช้ของของไทยหมดนะคะ สาใช้ของไทยหมดทุกอย่าง ก็เนี่ยค่ะ อีถั่วที่สาบอกอะทุกคนเนี่ยอร่อยมากเลยอะใครอยู่เกาหลีซื้อส่งมาให้กินหน่อย <laughs> ก็นี่แหละค่ะ คือวุ้นเส้นอ่ะมันซื้อมามันไม่เสียอยู่นะทุกคน แล้วก็เส้นหมี่นะที่สาชอบซื้อมาบางทีเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวคือแฟนอ่ะไม่ชอบกินเมนูเส้นอยู่แล้วนะคะ ไม่ชอบกินเมนูเส้นมีแต่เราเนี่ยแหละชอบ ก็เราก็จะเป็นคนแบบซื้อซื้อมาเอาไว้เวลาตัวเองอยากก๋วยเตี๋ยวทำง่ายๆเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ตัวนี้แฟนสาไม่ค่อยชอบ แต่สาชอบมาก อร่อย คือช็อกโกแลต ช็อกโกแลตทุกคนคือกล่องหนึ่งไม่แพงด้วยนะ กล่องหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบกว่าวอน ก็ตีว่าเกือบสองพันวอนนะคะทุกคน อาทิตย์หนึ่งสาต้องซื้อมาสอง สอง สองแพ็ค สองกล่องอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเนี้ยสาใส่ไว้ในกระเป๋าไว้ตรงกล่องที่ทำงานอะหิวก็หยิบขึ้นมากิน <laughs> หิวก็หยิบขึ้นมากินนะคะ จนเฒ่าแก่ก็แบบ โอ๊ย เธอนี่อ้วนแล้วเธอนะอ้วนแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย เออ อ้วนอะไรฉันหนักหกสิบเก้าเองแล้วฉันน้ำหนักลดแล้ว แล้วก็จะเป็นยาสระผมเห็นไหมคะทุกคน ยาสระผมอ่ะหลายๆคนเขาใช้ของเกาหลีนะ เพราะราคาจะถูกกว่า แต่สาก็ยังใช้ของไทยอีกไม่รู้เป็นอะไรค่ะทุกคน ก็เนี่ยค่ะ คลินิกเคลียร์นะคะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ทุกวันนี้ก็ยังใช้คลินิกเคลียร์ค่ะ <laughs> นะคะ เพราะว่าใช้แล้วมันไม่มีรังแคเนาะ เราก็ชอบ เนี่ยค่ะ น้ำส้มเนี่ย คือแฟนเราต้องแบบ อื้อหือ โปรดปรานมากอาทิตย์หนึ่งต้องได้มาสองขวดนะคะ อ่า แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นมะม่วง เขาจะชอบซื้อมะม่วงมากับพีชนะคะ พีชหอมหอมค่ะทุกคน แต่นี่สงสัยเนี่ยไม่ได้ถ่ายมานะคะ แล้วก็อีตรงกลางขวดสีเหลืองหรูอะค่ะ มันเป็นแยมนะคะ เพราะว่าสาจะซื้อชอบซื้อเหมือนกับที่บอกทุกคนนะคะว่าชอบกินขนมปังใส่แยมทาแยมนะคะ ใส่นมบ้างใส่แยมบ้างอะไรก็ว่ากันไป นี่แหละค่ะทุกคนอีกหนึ่งไอเทมที่ถ้าวันไหนไม่อาทิตย์ไหนไม่ซื้อไม่ได้นะคะ ก็คือขนมนี้เลย แฟนชอบมาก กล่องหนึ่งประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วอนเหมือนกันนะคะ ราคาเท่ากันเลยกับคุกกี้ แต่สาชอบกินทั้งสองนะคะ <laughs> แต่ว่าตัวช็อกโกแลตอ่ะ คือแฟนไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเข้มข้นอ่ะ เออ เหมือนตัวนี้มันยังเป็นช็อกโกแลตแบบอ่อนๆ เป็นช็อกโกแลตนมอะค่ะทุกคน แบบช็อกโกแลตเบาๆ เออ หนู เออ แล้วก็ไข่ สาลืมพูดถึงไปนะคะทุกคน ไข่ อาทิตย์หนึ่งสาจะกินกันหนึ่งแผง หมดบ้างไม่หมดบ้าง แต่ก็ต้องซื้อมาทุกครั้งนะคะ เพราะว่ากันไว้นะคะ นี่คือน้ำจุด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 จนทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อ่าตอนแรกในความเข้าใจของสาสาก็คงคิดว่ามันคงเหมือนคาพิษเลตโตบ้านเรานะคะ แต่มันก็คล้ายๆ แต่ว่ามันจะจืด ไม่เปรี้ยว มาก มันจะออกแบบ เหมือนนมโซดาค่ะทุกคนมันเป็น feel นั้นเลย ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันเป็นน้ำอะไร แต่ก็ยังซื้อมากินทุกอาทิตย์ นี่แหละค่ะทุกคนหน้าตาของน้องถั่ว อร่อยมากค่ะทุกคน คือ กินจนเจ็บฟันอะช่วงนั้นนะกินแบบ <laughs> เอ่อ พี่คนไทยคนเก่าพาซื้อนะคะ เนี่ยสาเองลองกินในนี่ดูแล้วก็มันจะมีเลของเกาหลีห่อสีเขียวห่อสีแดงโคตรอร่อยอะทุกคน เออ คือเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายไง มันแทบไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ไงทุกคน เสียดายมากเลยอะอยากย้อนเวลา นี่อีกหนึ่งหนึ่ง item ที่ขาดไม่ได้ นอกจากไอติมกรวยแล้วมันไม่สะใจมันไม่อิ่มหนำสำราญนะคะทุกคน อันนี้คือไอศครีมช็อกโกแลตเน้นๆ คือทุกคนลองลองดูนะสาชอบกินช็อกโกแลตอะค่ะทุกคน อะไรอะไรมันก็จะเป็นโลกของช็อกโกแลตไปหมดเลยนะคะ แล้วอ่าอันเนี้ย คืออยากจะบอกว่าอยากให้ไอศครีมที่ไทยอะทำแบบนี้มากเลย เออ ข้างในอะมันใส่ช็อกโกแลตมาแบบเป็นซอสช็อกโกแลตเลยนะทุกคน แล้วแบบตักกินกับเนื้อไอศครีมอะ โอ้ย นี่แหละค่ะทุกคนอาหารการกินนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่เอามากินแบบ แก้เหนื่อยแก้เมื่อยนู่นไงทุกคนกล้วยหอมอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งทุกคนเห็นไหมเหลืองๆ <laughs> นะคะ อ่ะอันนี้ไอ้พวกเนี้ยของที่มีราคาหน่อยเราก็จะเอามาไว้บนตู้เย็นนะคะ บนห้องของเราเนาะเออนั่นแหละกล้วยนั่นแหละทั้งหวีนั่นแหละทุกคน <laughs> สิบกว่าลูกนะคะ ก็เนี่ยค่ะทุกคนอ่านี่ก็คือ การใช้ชีวิตของสาในเกาหลีเนาะทุกคนอ่ายังไงก็สาขอฝากคลิปนี้ไว้หน่อยนะคะ อ่าขอคนละหนึ่งไลค์